จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว พบลุงคมและก็สอนถูกขังไว้ในโรงไฟฟ้าเก่าๆซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของสุทินดูเหมือนว่าชายคนนี้จะมีอะไรแปลกๆเขาโดนบางอย่างสิงสู่และกำลังสะกดพี่ใหญ่ให้อยู่ภายนอกทำให้พี่ใหญ่ไม่สามารถช่วยเหลือทั้งสามที่อยู่ข้างในได้ส่วนภายในนั้นทั้งสามก็กำลังเผชิญกับบางสิ่งคาดน่าจะเป็นศิษย์ของหมอพิชราและมันกำลังเชื้อเชิญขึ้นไปชั้นสองซึ่งทั้งสามก็ไม่มีทางเลือกมากนักเหตุว่าทางออกทางเดียวคงจะต้องเป็นการกำจัดศิษย์คนนี้ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บัดนี้ทั้งสามอยู่ตรงทางขึ้นอันเป็นบันไดเหล็กทว่าโดยที่บันไดนี้มันไม่ได้รับการดูแลมานานทำให้ตัวบันไดมีสนิมเกาะอีกทั้งทุกย่างก้าวก็มีเสียงเอียดอาร์ตสอนถึงกับต้องพูดขึ้นมาว่ามันจะพังลงมาไหม ลุงคมที่เดินนำหน้าก็พูดขึ้นว่า ไม่น่าจะพังลงมาหรอกขนาดไอ้ลูกศิษย์หมอผีคนนั้นมันยังปีนขึ้นมาได้เลย แกกล่าวโดยไม่มองคู่สนทนาเนื่องจากต้องระแวดระวังตัวจากชายคนที่ว่า กระทั่งทุกคนพากันมาถึงข้างบนได้สำเร็จมีบานประตูบานหนึ่งที่กั้นขวางลุงคมไม่รอช้าค่อยๆผลักประตูที่ว่าแต่กลับผลักเข้าไปไม่ได้พบกับสอนที่รออยู่ข้างหลังรีบถามหาสาเหตุชายวัยกลางคนก็ตอบทันทีว่า เหมือนจะติดอะไรบางอย่างอยู่หลังประตูบานนี้ พบจึงขึ้นมาช่วยลุงคมผลักอีกแรงหนึ่งเมื่อชายทั้งสองออกแรงพร้อมๆกันทำให้บานประตูค่อยๆเปิดอย่างอืดทืดกระทั่งมีช่องให้พอแทรกตัวเข้าไปได้ ลุงคมเป็นคนแรกค่อยๆเข้าไปตามมาด้วยอีกสองคนเมื่อเข้ามาภายในได้แล้วสิ่งแรกก็คือมองว่าอะไรมันขัดประตูดวงตาทุกคนเบิกโตหลังจากเห็นเจ้าสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหามันคือซากสัตว์กองใหญ่ที่วางเอาไว้ สภาพเน่าเละเทะเหม็นเน่าตลบอบอวนชายวัยกลางคนค่อยๆย่อตัวดูซากสัตว์พวกนี้ทำให้ชายหนุ่มถามว่า ทำอะไร ลุงคมไม่ได้ตอบแกยังคงหาอะไรเขี่ยๆซากเน่าพวกนี้กระทั่งแกลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดขึ้นว่า ข้าละสงสัยมาตั้งแต่เข้ามาที่นี่ทำไมมีแต่ซากสัตว์ส่วนศพที่เป็นร่างของคนก็มีแต่โครงกระดูกของผู้ดูแลที่นี่ราวกับว่ามีการฆ่ากันภายในก่อนจะมีซากสัตว์เกิดที่นี่ถูกทำเป็นรังของอะไรสักอย่างแล้วซากพวกนี้ก็โดนกัดแทะกัดกินด้วย พบกับสอนได้ยินก็ขนลุกซู่ก่อนชายหนุ่มจะพูดขึ้นว่า อย่าบอกนะลุง มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ชายวัยกลางคนก็ตอบทันทีว่า หัวไวใช้ได้นี่ใช่ข้าคิดว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวและเหตุการณ์ประหลาดมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดแต่เกิดมานานแล้วในสองช่วงเวลาที่ห่างกันสาเหตุที่ไม่มีใครรู้อาจจะเพราะโดนปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ ขณะที่ชายวัยกลางคนกล่าวจู่ๆหางตาแกก็เหลือบไปเห็นชายลูกศิษย์แกรีบบอกให้ทุกคนรู้ตัวทุกคนหันมองเห็นชายคนนั้นมันยืนจังก้าอยู่สุดทางเดินดวงตาของมันมีแต่สีขาวร่างเปิดเกอะกังเหมือนกับที่เห็นในก่อนหน้าและกำลังแสยะยิ้มท่ามกลางแสงไฟที่ติดติดดับดับสอนยกปืนเล็งไปที่มันหญิงสาวพูดขึ้นมาขณะเล็งว่า ไม่มีทางพลาดแน่หากมันเข้ามา สาเหตุที่หญิงสาวมั่นใจเนื่องจากมันเป็นทางเดินยาวแคบๆอันมีห้องหับสองข้างทางประกบข้างทว่าขณะที่หญิงสาวกำลังจะกดไกปืนเมื่อไฟดับกระพริบแวบหนึ่ง ชายลูกศิษย์มันก็ค่อยๆหายไปจากทางเดินเสียแล้วทำให้หญิงสาวค่อยลดปืนลงพบชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาด้วยความตระหนกว่า นั่นมันบ้าอะไรลุงมันหายไปไหนแล้ว ลุงคมได้ยินคำถามและพยายามเหลือบมองทิศที่มันไปทว่ามองไม่เห็นเนื่องจากพวกของตนอยู่ไกลเกินไปแต่ก็พูดสันนิษฐานขึ้นมาว่า อาจจะมีทางเดินแยกไปอีกสุดปลายทางนี้ก็ได้ทางเดียวที่จะรู้คงต้องเดินไปหามันละนะพูดจบแกก็นำพาทุกคนเดินมุ่งตรงไปยังสุดปลายทางเดินซึ่งขณะเดินก็ต้องผ่านห้องหับที่อยู่สองข้างทางทุกคนพยายามจะเปิดประตูอันมีบานกระจกเล็กๆให้เห็นภายใน แน่นอนว่าสภาพภายในห้องไม่ว่าจะเอกสารหรือข้าวของต่างกระจัดกระจายเลอะเปรอะไปด้วยของเหลวบางอย่างแม้แต่ละคนพยายามจะเปิดเท่าไหร่แต่ก็เปิดไม่ออกประตูมันล็อกจนกระทั่งเดินมาเกือบสุดปลายทางเดินพบก็ลองเปิดประตูเช่นเดิมซึ่งมันก็เป็นห้องสุดท้ายของห้องทั้งหมดบนนี้และแล้วการพยายามในครั้งนี้เหมือนกับจะได้ผลบานประตูเปิดออกทำให้ทุกคนรีบเข้าไปข้างในเมื่อเข้ามาภายในได้แล้วชายวัยกลางคนอย่างลุงคมแกก็รีบล็อกประตูก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เราหลบที่นี่สักพักคิดหาวิธีว่าจะออกอย่างไรดีน่าจะปลอดภัยชั่วคราว สอนกับพบเห็นด้วยกับความคิดนี้นักจึงพากันเดินสำรวจไปรอบๆห้องซึ่งเมื่อเดินสำรวจก็มีแต่กองเอกสารเกี่ยวกับงานโรงไฟฟ้าแห่งนี้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่จะบอกได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ กระทั่งสอนหญิงสาวเดินมาหลังโต๊ะทำงานเพื่อจะเปิดลิ้นชักค้นหาความจริงแต่ทว่าขณะกำลังจะก้มไปเปิดลิ้นชักนั้นเท้าของเธอก็เหยียบเข้ากับเศษกระจกทำให้หญิงสาวก้มลงมองปรากฏว่ามันเป็นกรอบรูปอะไรสักอย่างที่มีเศษกระจกแตกละเอียดจนมองไม่เห็นรูปสอนค่อยๆเก็บมันขึ้นมาก่อนพยายามจะแกะเศษกระจกที่ว่าออกเมื่อหญิงสาวแกะออกจนหมดเผยรูปภายในถึงกับต้องทำให้เธอเรียกพวกอีกสองคนมาดู น้ำเสียงและท่าทางอันตกใจของเธอพบกับลุงคมก็รีบปีมาหาเธอที่กำลังยืนดูรูปเมื่อมายืนมองรูปที่เธอนั้นกำลังมองดูใบหน้าของแต่ละคนนั้นก็ไม่ต่างกันคือมีสีหน้าที่ตกใจ ใช่สุทินใช่ไหม หญิงสาวกล่าวพร้อมกับใช้นิ้วจิ้มไปยังชายที่อยู่ในรูปแล้วภายในรูปนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวมีรูปเมียและลูกลุงคมไม่รอช้าก็พูดขึ้นมาทันทีว่าไม่ผิดแน่ต้องเป็นสุทิน และหญิงคนนี้กับเด็กคนนี้ก็ต้องเป็นลูกเมียของเขาแน่ๆขณะที่ลุงคมกล่าวพบโผงพวดพูดขึ้นมาว่า ทุกคนดูนี่ชายหนุ่มกล่าวพร้อมกับใช้นิ้วโป้งเช็ดๆบริเวณลำตัวของสุทินภายในรูปเมื่อคราบสีดำๆหลุดออกแม้ว่าจะไม่ทั้งหมดก็เผยเป็นชุดพนักงานทางรัฐเหมือนกับชุดที่โครงกระดูกที่อยู่ข้างล่างใส่ทั้งสามมองหน้ากันเข้าใจในทันทีสาเหตุที่สุทินไม่รู้เรื่องภายในหมู่บ้านนี้เท่าไหร่เขาไม่ได้เกิดที่หมู่บ้านแห่งนี้และคงมาทำงานที่นี่กับครอบครัวแต่อะไรทำให้เขาจำภาพเหล่านี้ไม่ได้ ทุกคนเมื่อคิดไล่เลียงไขปริศนาที่มาเจอปริศนาอีกอันถึงกับหน้ายับเอามือขยี้หัวด้วยความหงุดหงิดก่อนที่สอนเธอจะพูดขึ้นมาว่า เราต้องออกจากที่นี่ก่อนความจริงมันจะอยู่ที่ไหนไม่ได้นอกจากที่สุทินต้องทำให้เขานั้นนึกให้ออกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เมื่อหญิงสาวกล่าวจบเธอก็เอาภาพนั้นเก็บใส่กระเป๋ากางเกงลุงคมตอบกับหญิงสาวกลับว่า นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ทางเข้าทางออกมันก็ดันมีทางเดียวเชื่อเธอว่าตัวอะไรที่ทำเช่นนี้มันตะเตรียมไว้หมดแล้วไม่ให้เหยื่อหนีหลุดรอดแต่ทำไมไอ้พี่ใหญ่นั้นมันไม่เปิดประตูให้พวกเราทั้งๆที่พวกเราก็แหกปากร้องตะโกนขนาดนั้น พบที่ได้ฟังและคุ้นคิดมาตั้งแต่เริ่มสนทนาโดยไม่ได้พูดไม่ได้จาก็พูดขึ้นว่า ข้างนอกนั้นต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆแล้วก็เรานั้นไม่ได้หมดหวังเสียทีเดียวที่นี่มันก็ต้องมีดาดฟ้าตึกทรงสี่เหลี่ยมขนาดนี้ต้องมีทางขึ้นไปทุกคนได้ยินความเห็นของภพซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ดีแล้วก็เห็นด้วยกับชายหนุ่มนักจึงคิดว่าจะต้องหาทางขึ้นให้จงได้ขณะที่กำลังวางแผนกันอยู่เสียงแกรกๆตรงบานประตูมันก็ดึงดูดให้ทั้งสามที่กำลังจับเจ้านั่งคุยต้องเหลือบหันไปมองปรากฏชายลูกศิษย์สภาพชวนสยองมันกำลังเอาหน้าชวนขนลุกขนพองทาบกับกระจกจนโลหิตนั้นเปรอะเต็มและเสียงแกรกๆที่ได้ยินคือมือของมันที่กำลังตะกุยบานประตูราวกับว่าอยากจะเข้ามาภายในสอนกายเริ่มสั่นแต่ถ้าว่าลุงคมแกก็หมดความอดทนจนพูดขึ้นมาว่า กูชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ มึงคิดว่ากูเป็นเหยื่อของมึงใช่ไหมได้งั้นกูจะแสดงให้มึงได้เห็นอดีตของกูว่าแล้วแกก็ชักมีดหมอออกมาจ้องเขม็งไปยังชายลูกศิษย์ก่อนเอามีดหมอมาไว้ที่ระหว่างมือที่พนมปากสวดบทคาถาบางอย่างโดยดวงตาไม่ได้หลับแสดงถึงความอาฆาตต่อสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเมื่อสวดเสร็จแกก็หันมาบอกกับทั้งสองว่า หลบอยู่ในนี้อย่าไปไหนประเดี๋ยวข้าจะไปจัดการมันเองชายวัยกลางคนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหลืออดทั้งสองก็ได้แต่รับคำสั่งเหตุว่ายังกลัวๆในสิ่งที่เห็นเมื่อลุงคมเดินย่างตรงไปยังประตูไอ้ผีร้ายมันก็หายตัวไปหลังจากไฟกระพริบ ชายวัยกลางคนค่อยๆเปิดประตูด้วยความระแวดระวังทว่าเมื่อบานประตูที่เปิดออกกลับไม่พบแม้แต่เงาขนาดมองซ้ายและมองขวาตรงทางเดินก็ไม่มีทันใดนั้นมันก็มีเสียงดังแกลกๆให้ชายวัยกลางคนนั้นได้ยินลุงคมเหลือบแงนมองตามเสียงปรากฏผีร้ายมันเกาะอยู่บนเพดานและกำลังเสยะยิ้มน้ำลายยืดจากกระพุ้งแก้มที่ขาดวิ่นมันไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่ลุงคมด้วยความเร็วทำให้ลุงคมตั้งตัวไม่ทันมีดหมอของมันเสียบเข้าบริเวณไหล่ของชายวัยกลางคนพอดีในขณะที่ร่างของแกหงายหลังล้มตึงกระเด็นเข้ามาข้างในพร้อมๆกับร่างไอ้ผีร้ายที่ว่าพบกับสอนก็ตะโกนว่าลุง แล้วไอ้ผีร้ายนั้นมันก็เหลือบมองมาที่ทั้งสองอันหลบอยู่ตรงโต๊ะทำงานแต่มันก็ไม่ได้สนใจทั้งสองมากนักหันกลับมามองชายวัยกลางคนที่กำลังนอนบาดเจ็บมือมันปล่อยจากมีดหมอปากอ้ากว้างอย่างกับงูพยายามจะเขมือบหัวของลุงคมซึ่งทางลุงคมที่แม้จะบาดเจ็บก็พยายามดิ้นแต่ทว่าไอ้ผีร้ายที่ขึ้นค่อมตัวมันก็ใช้มืออันมีแรงเกินมนุษย์จับแขนทั้งสองข้างของชายวัยกลางคนเอาไว้ไม่ให้ดิ้นหรือขัดขืนลุงคมแกแหกปากร้องอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดพบที่ลุกลี้ลุกลนขาดสติคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงทั้งที่เคยเผชิญกับปอบป่ามาแล้วแท้ๆแต่ทำไมเมื่อเจอผีร้ายตนนี้กลับทำอะไรไม่ถูกซึ่งขณะที่พบกำลังกลัวอยู่นั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น มันเป็นฝีมือของสอนกระสุนพุ่งเข้าไหล่ของผีร้ายที่ขึ้นค่อมร่างลุงคมจนไหล่ของมันสะบัดพบเหลือบมองหญิงสาวที่กำลังจ่อปืนไปทางมันยังมีควันอุยๆลอยขึ้นมาจากปากกระบอกปืนสอนหญิงสาวเธอมือสั่นตาของเธอโตและพยายามกดไกปืนอีกนัดห้วงความคิดอันเหมือนกับทำให้เหตุการณ์รอบๆตัวของชายหนุ่มหยุดนิ่งกลายเป็นสีเทาไร้สีไร้แสงเกิดเสียงดังก้องภายในหัวขึ้นว่าเป็นชายแท้ๆแต่กลับให้หญิงปกป้องอีกทั้งยังปกป้องลุงคมไม่ได้อีกช่างน่าสมเพชทุเรศจริงๆเมื่อสิ้นความคิดใจของชายหนุ่มก็ห่อเหี่ยวถึงขีดสุด ด้วยความรู้สึกสมเพชตัวเองแต่ทว่าในจังหวะนั้นตาก็เหลือบมองมีดหมอที่ถืออยู่ทำให้ภาพย้อนนึกถึงตอนปะทะกับปอบป่าสัตว์นรกร้ายกาจทำไมตนจึงจัดการมันได้ชื่อหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวอากวยทันทีที่ปากเรียกนามกายก็เหมือนโดนสิงสู่ ภาพทุกอย่างก็เริ่มกลับมาเป็นปกติเวลานับอีกครั้งพร้อมกับร่างของชายหนุ่มอันพุ่งตรงไปยังผีร้ายที่ขึ้นคร่อมร่างผีร้ายนั้นยกตัวขึ้นพอดีก็โดนเท้าของภพกระโดดถีบยันจนร่างของมันกระเด็นติดกับกำแพงห้องอีกฝั่งเสียงดังโครมทั้งสอนและลุงคมตกใจในสิ่งที่เกิดเพียงไม่กี่วิในใจของชายวัยกลางคนรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวของภพเหมือนกับตอนที่ปะทะกับปอบป่าหลังจากได้มองหลังของชายหนุ่มผู้กำลังจะลงมีดปลิดชีพผีร้ายแต่ถึงกระนั้นผีร้ายมันก็ไม่ได้อ่อนแอมันหลบมีดหมอที่พยายามจะปักแสกหน้าของมันทำให้มีดหมอปักเข้าผนังปูนแทนผีร้ายอาศัยจังหวะที่ว่าใช้มือโอบกอดภพเพื่อไม่ให้หนีโดยเล็บนั้นจิกเข้าแผ่นหลังจนโลหิตไหลซึมออกมาจากบาดแผลทำให้หน้าของชายหนุ่มยับอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดแล้วมันก็พยายามจะกัดแขนที่จับมีดหมอให้ขาดกระจุยแต่ทว่าภพก็ใช้เข่าแทงสวนเข้ากลางอกของมันพอดีซึ่งความแรงที่กระแทกกับร่างที่อันพิงกับกำแพงทำให้กระดูกซี่โครงของมันหักปากสำรอกโลหิตออกมาดวงตาของมันเหลือบมองชายหนุ่มมันเห็นบางอย่างในตาคู่นี้ความกลัวกัดกินเข้าไปในจิตจนมันตาโตก่อนที่ภพนั้นจะใช้มีดหมออันปักกับกำแพงพลิกปลายแหลมหันเข้าหาหัวของมันแล้วก็ลากยาวเสียดสีกับกำแพงจนเกิดไฟแลบแปรบผ่านตรงขมับทะลุยังอีกฝั่งจนหัวของมันขาดครึ่งเห็นลิ้นที่อยู่ในปากและส่วนอื่นๆของมัน โลหิตของมันไหลนองกับร่างอันสิ้นสภาพชักกระตุก 2-3 ครั้งแล้วก็หยุดนิ่งไป สอนรีบวิ่งเข้ามาดูภพเธอแกะมือที่ยังจิกหลังของผีร้ายออกจากหลังของชายหนุ่มปากรีบถามอาการทว่าภพกลับไม่พูดและความรู้สึกของหญิงสาวที่สัมผัสตัวชายหนุ่มก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่คนที่ตนรู้จักภพยืนขึ้นก่อนมีดหมอจะตกหลุดจากมือแล้วร่างเซจะล้มหน้าขมำแต่ทว่าดีที่หญิงสาวคว้าตัวของภพเอาไว้ได้ทันเธอที่ได้เห็นหน้าของภพรีบถามอีกครั้งว่าชายหนุ่มเป็นอะไรภพอันมีเหงื่อท่วมกายหายใจโรทีค่อยๆหันมายิ้มกับหญิงสาวบอกว่าตนนั้นไม่เป็นอะไรขอบคุณมากๆแค่เหนื่อยเท่านั้นทว่าขณะที่สองคนกำลังดูแลซึ่งกันและกันอยู่นั้นลุงคมผู้นอนบาดเจ็บและอยู่นอกสายตาของทั้งสองแกก็ตะโกนเท่าที่เสียงมีขึ้นมาว่า ช่วยข้าด้วยไล่ข้าโดนมีดปักนะโว้ยทำให้ทั้งสองคนรีบมาช่วยลุงคมโดยปล่อยให้ภพนั่งพักข้างๆสอนมาพยุงร่างของลุงคมลุกขึ้นเหลือบหันมองมีดหมอก่อนจะพูดขึ้นว่า ลุงร้องโอดโอยไปได้แต่ว่านะทำไมดูมีดหมอมันแทงไม่ลึกอีกทั้งยังไม่มีเลือดออก ลุงคมเหลือบมองไหล่ที่โดนมีดหมอปักคาแกล้วงเข้าไปในเสื้อหยิบสมุดหนาๆเล่มหนึ่งออกมาก่อนจะพูดว่า เออ ข้าลืมไป ข้าเจอสมุดปกหนังแปลกๆมันหล่นอยู่ใต้โต๊ะคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหาก็เลยเก็บมันเอาไว้ในเสื้อสงสัยตอนล้มมันเคลื่อนขึ้นมาข้างบนแล้วไอ้เวรนั่นมันก็แทงข้าพอดี สอนเหลือบมองหน้าชายวัยกลางคนก่อนจะปล่อยตัวของเขาแล้วก็พูดขึ้นว่า ร้องซะตกอกตกใจกันไปหมด ลุงคมหัวเราะแห้งๆก่อนจะตอบกลับว่า ก็ข้าเห็นเลือดอีกทั้งไอ้ผีร้ายนั้นมันก็จับมัดข้าจะกินข้าอยู่มาลอมมาล่อคนแก่ก็ต้องตกใจนะสิ หญิงสาวถอนหายใจก่อนจะพูดขึ้นว่า เลือดนั่นก็คงของมันใช่ไหม สรุปลุงดวงเฮงไม่เป็นอะไรเลยนะสิ ลุงคมยิ้มรับพบที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่า สรุปคนที่เลือดตกยางออก ก็มีแค่ผมคนเดียว ว่าแต่สมุดปกหนังที่พวกเราตามหามันจะมาอยู่ในที่แบบนี้ใต้โต๊ะเนี่ยนะ ชายหนุ่มกล่าวไปทำหน้าเจ็บปวดไปสอนจึงบอกให้ชายวัยกลางคนเปิดดูภายในแกก็ไม่รอช้าทำตามอย่างที่สอนกล่าวซึ่งเมื่อเปิดกลับมีแต่หน้ากระดาษเปล่าๆไม่มีข้อความอะไรสักนิดลุงคมเห็นพบที่เหลือบมองแกก็ยกขึ้นให้ทั้งสอนและพบดูแต่ละคนทำหน้าตกใจและผิดหวังพร้อมๆกันทำให้พบพูดหลังจากที่เห็นว่า คงไม่ใช่ไอ้สมุดที่พวกเราตามหาแล้วล่ะลุง ไม่มีอะไรในแผ่นกระดาษพวกนี้เลย คงสมุดจดบันทึกทั่วๆไปทิ้งๆมันไปเถอะหรือลุงสัมผัสได้ถึงพลังอาคมของมันล่ะ ลุงคมเงียบสักครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า ข้าไม่รู้สึกอะไรจากมันเลยอาจจะเป็นอย่างที่เอ็งว่า แต่ถึงกระนั้นข้าก็ไม่อยากทิ้งมันไปหรอกนะ อย่างน้อยมันก็ช่วยชีวิตข้าข้าเชื่อเรื่องโชคชะตาเก็บเอาไว้ดีกว่าชายวัยกลางคนกล่าวจบก็ทำหน้ายิ้มเมื่อมองสมุดปกหนังหลังจากนั้นทั้งสามก็ดำเนินแผนการต่อนั่นก็คือขึ้นไปบนดาดฟ้าพวกเขาหาทางขึ้นจนเจอแล้วก็พาขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จพวกเขาเดินสำรวจไปรอบๆเพื่อหาทางลงจากบนดาดฟ้านี้แต่ทว่าก็ไม่มีทางลงกระทั่งเดินมายังมุมหนึ่งมุมที่เป็นประตูทางเข้าและออกพบเหลือบมองไปยังข้างล่างเห็นสุทินกำลังทำอะไรบางอย่างกับพี่ใหญ่ซึ่งพี่ใหญ่ก็ยืนนิ่งปล่อยให้ทำชายหนุ่มจึงพยายามเรียกทั้งสองแต่ทว่าก็ไม่มีใครตอบกลับยังคงทำกันอยู่เช่นเดิมสอนเธอจึงพยายามตะโกนเรียกประสานเสียงกับพบมันก็ไม่ได้ผลจนต้องหันมามองลุงคมเพื่อจะเอ่ยปากให้แกช่วยเรียกแต่ทว่าเมื่อหันมามองสิ่งที่เห็นก็คือลุงคมนั้นแกชะงักนิ่งตาแกโตปากพูดออกมาว่า ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว คำพูดที่ไม่เข้าใจของแกทำให้ทั้งสองต้องถามหาความหมายแกหันมาด้วยท่าทีลนลานตระหนกสุดขีดแล้วก็พูดว่า ไอ้สุทินไอ้สุทินมันโดนสิงเหมือนกันและมันกำลังสะกดควบคุมพี่ใหญ่ทางเดียวที่เราจะออกจากที่นี่ได้สอนยิงไอ้สุทินมันซะ พบกับสอนได้ยินคำสั่งตกใจพูดสวนทันทีว่า จะบ้าไปแล้วหรือไง นั่นคนนะ อีกทั้งพวกเราก็รู้จักกับเขา จะให้ยิงฆ่าเพื่อนของตัวเองได้ยังไง ลุงคมตะโกนกลับทันทีว่า มันเป็นทางเดียวที่จะออกจากที่นี่ แล้วอีกอย่างข้าก็ไม่ได้จะให้ฆ่ามัน แต่ยิงให้เข้าไหล่ของมัน สอนเพ่งมองตามนิ้วที่ลุงคมชี้ ซึ่งระยะมันไกล และเธอก็เป็นแค่มือใหม่ จับปืนได้ไม่นาน ประกอบกับพี่ใหญ่อยู่ประชิดทำให้สอนตอบกลับทันทีว่าทำไม่ได้ ต่อให้บอกให้ยิงไหล่สุทิน มันก็อาจจะพลาดเข้าหัวของพี่ใหญ่ เอาล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นกับภพและสมุดที่ลุงคมเจอ มันเป็นสมุดปกหนังที่ตามหากันอยู่หรือเปล่า โปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ